ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้พามาเบิ่งอ่าตลาดวัน ศุกร์ครับ สี่แยกส้มป่อย วันที่ยี่สิบห้า สองพัน ยี่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ วันนี้รถ พ่อค้างัว ในห้อยกำลังเอารถเข้าในตลาดนะครับเนาะตอนนี้ก็เวลาประมาณ อ่าหกโมงครึ่งครับ รู้สึกว่าสิคึกคืนมื้อนี้ครับ อ่าผมสิใช้เวลาถ่ายบ่นานนะครับเด้อเพราะสิออกไปเฮ็ดงานประจำก่อนรถแน่นเอียดเลยครับยาวฮอดพู้น ครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งด้านในครับ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบห้านะครับเป็นวันศุกร์ นัดสี่แยกส้มป่อยครับ อ่าหลังจากมื้อวานผมได้มาเบิ่งรอบหนึงแล้ว รู้สึกว่ามื้อนี้แน่นแน่นคือเก่าครับ วันศุกร์ครับ ก็คงบ่ได้เข้าไปด้านในนะครับเพราะว่าสิถ่ายรอบๆรอบนอกนี่แหละครับเพราะว่างัวมันแน่นแฮง เดี๋ยวสิไปสอบถามราคาให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งนะครับเด้อ ถ่ายเบิ่งก่อนครับ แน่นคือเก่าครับงัวแดงเต็มตลาดครับมื้อนี้ โอ้ย ไกลๆนี่น้อยหมอนี่วะ ให้ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเนาะ เออแต่มื้อนี้ดีอย่างหนึ่งบ่บ่ค่อยมีขี้ฝุ่นครับมื้อนี้ รู้สึกว่าบ่ค่อยมีขี้ฝุ่นหลังจากฝนตกมาเมื่อวานมื้อก่อนครับมื้อก่อน ฝุ่นบ่มีเลยมื้อนี้ครับ มานะครับเอาแม่นี่ก่อนนี่อยู่ขอบๆนอกรอบนี่ล่ะ เพิ่นปล่อยเพิ่นปล่อยสี่หมื่นสามตัวนี้ เอ่องัว งัวแม่นี่เพิ่นเปิดสี่หมื่นสามโอ้ยแป๋วหน่อยหนึงเด้อ เพิ่นแป๋วหน่อยหนึงครับ เพิ่นห้องสี่หมื่นสามตัวนี้ เบิ่งเครื่องแล้วก่อนนะ เอายางกันพอเอายางกันเลย เอารอบๆนอกนี่แหละครับมือนี้สี่หมื่นสามเพิ่นเปิดสี่หมื่นสามตัวนี้
ตัวนี้หกหมื่นแปด
ตัวนี้เหรอพอ หัวแดงนี่บอกหัวลุ้นๆนี่บอกหกหมื่นแปดเนาะ ตัวนี้สี่หมื่นสาม
อืม
เออเอายางเบิ่งอ่า หกหมื่นแปดครับตัวนี้ครับแม่แดงตัวนี้ เออ โอ้ย ตัวนั้นสี่หมื่นสามนะพ่อเนาะขี่แตกแล้วนะ เออเออ
แมน ต่อได้ร่องได้
ต่อได้ลองได้เนาะ ราคาห้องเพิ่นนะครับเด้อพี่น้อง
ขายหมดแล้วบอก
โอ้งัวหลายเนาะมื้อนี้เนาะพอเนาะ เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องเพิ่นได้พอเพื่อเพิ่นอย่างไรนำกันศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
แปดเจ็ดแปด
แปดเจ็ดแปด
ศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า งัว
เอาเลยติดต่อของมาเลย
อ่าติดต่อกันมาเลยนะครับเนาะ เออรับในเด้อพามันโทรมาตอนนี้นะ
เออรับมารถ
<laughs>
อันนี้หัวหน้านี่ตัวนี้แม่ลูกนี่สี่หมื่นเก้าครับ
เออ ตัวใด ใส่ใส่ใส่
นี่แม่ลูกถึกๆสี่หมื่นเก้า
โคมนี่บ่
ครับผม
โคมนี่เพิ่นสิปล่อยสี่หมื่นเก้าเด้อ
ต่อได้นิดหน่อยเออราคาไม่ได้ห้องหลาย
อ่า สี่หมื่นเก้า ลูกเพิ่นตัวใดนี่พี่
ฮะ
ลูกเพิ่นลูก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 บ่ใดนี่
ผมก็บ่ฮู้ว่าตู้ตัวใดซื้อเพิ่นมากัน
อ๋อซื้อมาสี่หมื่นเก้าโคมนี่ครับ
สีแดง
สีแดงงามกำลังกินนมแม่อยู่เลยนี่ เออ สี่หมื่นเก้าครับ แม่ลูกตัวนี้โคมนี่ โอ้ยเหยียบหิงว่ะ โอ้ยโอ้ สี่หมื่นเก้าครับ
แม่กระแดงลูกกระแดง
แม่กระแดง งัวไทยกลางนี่เนาะแม่พอดีเนาะ
ครับไทยพาไทยดงนี่แหละครับ
ไหนเป็นงัว ไทยไทยกลางบ้านเฮาเนี่ยล่ะ
อ่า
เออโคมนี่สี่หมื่นเก้าครับ
แต่แม่มันลูกมันอาจเขาสมหลอดสมหยังกับบ่จาก
แม่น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 ซื้อมากันเนาะ เอาฝากเบอร์พี่
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
สี่ศูนย์เก้าสามสี่หนึ่งศูนย์แล้วก็สี่แปดสามสาม
สี่แปดสามสามเอออยู่บ้านไหนงัวอยู่บ้านไหนพี่
หมึงหมอกล่าสีครับ
บึงหมอกราศีเนาะ
ครับผม
งัวราศีสไลด์ครับ สี่หมื่นเท่าไหร่เนาะ
สี่หมื่นเก้าพันครับเปิด
สี่หมื่นเก้าพันราคาห้องเนาะ
ครับผมต่อรองได้
เออต่อรองกันได้ลดลดได้หน่อยนึงเนาะพอ
ครับ ครับคุยกันได้
เออคุยกันได้ครับ
ราคา
พ่อค้าในห้อยไม่ห้อยผู้ใดสนใจก็เด้อเบอร์ที่ผมไว้ไว้ให้นะ เออเรายังกินนมอยู่เลยนี่แม่เพิ่นสิเป็นสัตว์ละมั้งนี่เนาะ
แม่มันขึ้นเท่านึงเหรอครับ
ขึ้นเทื่อนึงแล้วบ่แต่ว่า
เขาผสมเอานะ
ฮะ
แม่มันขึ้นเท่านึงเหรอเขาผสมเอานะ
โอ้โคมโคมบ้าน
เขาขาย เออ
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามันติดบ่ติดเนาะ ฮู้บ่ฮู้บ่ติด
งัวเขาขึ้นแล้วแต่เขาบ่ได้สมนะแม่มันนะ
อ๋อ
มันมันขึ้นแล้วเขาบ่ได้สม
ครับครับ
เออ แม่เขาเจ้าว่าสิขายเขาเจ้าว่าสม
อืม เอาผู้ใดอย่างใดกับเบอร์ที่ผม
ตัวขาวนี่ สามหมื่นสามสมแล้วตัวนี้
ตัวขาวนี่บ่
ครับตัวโบดนี่แหละเอองัวโบด
สีโบดนี่บ่สีโบดเนาะ
ครับโบดแดงครับ
โบดแดงนี่ ผสมหลอดหรือผสม
สมหลอดครับตัวนี้
เอ่อพัน สมตัวไหนมีมี
พริกแดงครับ
พริกพริกแดงบ่มีใบมาบ่
มีใบมีหลอด
ขอเบิ่งใบหน่อยปะ
ใบรถจอดอยู่ไกลครับรถจอด
บ่เป็นหยัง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 พี่แต่ว่าฮู้ฮู้ตัวว่าพริกพริกแดงบ่
แม่นครับพริกแดง
ได้จักเดือนล่ะ
สองเดือนกว่านี่แหละครับ
แต่ว่าบ่ทันรับประกันทองนี่เนาะสองเดือนกว่านี่เฮาบ่ฮู้
การตรวจการตรวจได้เมื่อไหร่สองเดือนกว่า
อืม หลายปานใดตัวนี้เอา
ตัวนี้สามหมื่นสามครับ
สามหมื่นสาม สมพริกแดง โอ้ งัวอยู่บ้านบึงงอกราศีสไลด์
แม่เหมือนหมอว่า
แต่ว่าเราเครื่อง
โบดแดงตัวนี้โบดแดง
เครื่องเราเครื่องหดเลยได้นี่ได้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 อยู่อาการอาการนี่คือได้นะติดนะ
นี่ฮอตหมดแล้วล่ะ ครับ
ถ้ามันหดนี่ติดนะ
ครับ
มึงง่ายๆนะงัว
เบิ่งไง
เออผู้ใดได้ก็ได้ครับเด้อเบอร์ที่ให้ไว้เมื่อกี้นะ เอาทวนเบอร์ใหม่ยังพี่ ทวนเบอร์ใหม่เบอร์เผื่อ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หนึ่งศูนย์
สี่หนึ่งศูนย์
สี่แปดสามสาม
สี่แปดสามสามอยู่บ้านบึงหมอก
มึงหมอกราศีสไลด์
ครับ โอเคพี่ขอบคุณหลายครับผมให้มาเด้อมือนี้ครับ
มึงหมอก
เอาบักเถิกหนารอๆนี่เนาะ เถิกรอๆหนารอๆนี่อ่าตัวนี้น่าจะติด มันน่าจะติดบ้ามันตัวนี้บักน่าจะเป็นพอมันน่าจะเป็นบักไอ้บักปีศาจแดงบ่คิดว่าน่าจะแม่นเด้
จังว่าคือกันเลย
เออเออมันมันส่งมันได้เนาะ งัวซื้อมากันนั่นบ่
ซื้อมาเอา
เออเอาเอาตัวเถิกเนาะ
ตัวทัก
จักปล่อยหลายปานใดล่ะพอ
ว่าสี่หมื่นสาม
สี่มันสามห้องนั่นบ่
อืม
ค่าห้อง บ่รอดเลยป่าวะนี่บ่รอดเลยรอดบ่ได้
บ่รอด
<laughs> รอดบ่ได้เนาะ
บ่รอดบ่ได้
สี่หมื่นสามรอดไปเลยบ่ได้ราคาเนาะโอ้ โอ้ยเขามาทางกลางแล้วเป็นแนวนี้แหละครับต้องระวังนิดนึง สี่หมื่นสามพอตัวเถิกเนาะงวดนี้จักปีเลยนี่
สองปีกว่านี่
สองปีกว่าป่ะ สองปีกว่าเนาะงวดพอซื้อมาบ่
ซื้อมา
อ๋อสี่หมื่นสามบ่
เออมาสี่หมื่นสาม
เออใครอยากได้ซื้อไปเป็นพอพันธุ์กัน น่าจะโอเคอยู่ครับแข้งขาเราได้อยู่เดี๋ยวประกาศยางไปด้านหลังครับเพราะว่ามันถึงว่ามันร้ายแห่งหมดนี่ เอาขอเบอร์โทรหน่อยพอ
แปด
ฮะ
ศูนย์ศูนย์แปดศูนย์เจ็ด
ศูนย์แปด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
สองสาม
สองสาม
สองหก
สองหก
เจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ ง้อง้อพออย่าง
พอเริ่ม
พอเหลือมอยู่บ้านใดพอ
บันไพบันกองบันไพ
บัน บันไพใส
อำเภอรัตนบุรี
บันไพอำเภอรัตนบุรีเนาะเออผู้ใดเป็นอย่างใดก็ให้ติดต่อง้ออยู่บ้านยังยังมีอีกอยู่บ่
นี่
อ๋อเออคือเอามือนี้พ่อบ่ได้ก็ให้ทั้ง เอฟ ซี มันอยู่บ้านโทรหาเอาเนาะ
ครับครับ
เดี๋ยว ลบง่วงก่อน เขาไม่ตลาดแน่นี่แหละมันต้องระวังเบื้องซ้ายเบื้องขวา ขอบคุณหลายพอมื้อนี้ครับให้มาเด้อมื้อนี้เด้อ
ครับครับ
ยังยัง โอ้ น่าจะประมาณร้อยร้อยร้อยสี่สิบบวกนะ เนาะ ร้อยห้าสิบบ่ ถึงว่าร้อยห้าสิบเนี่ย
เฮ้ย
ผมร้อยหกสิบห้านะเออน่าสิแมนอยู่เพราะว่า
แต่ผมยังร้อยเจ็ดสิบห้า
ซ้ำปากผมนี่ น่าจะได้ห้าสิบบวกเนาะ โอเคขอบคุณหลายๆครับ
ครับ
ครับ พามาย่างเบิ้งในตลาดก่อนนะครับเนาะมื้อนี้ เออคอยย่างไปกับเบิ้งบรรยากาศในห้อยเป็นสื่อขายกัน เอาพอตัวนี้เหรอเว้ย
เยอะเลยสนามมือนี่
เอาง่วงง่วงง่วงพอป่ะตัวนี้
ครับผมครับผม
โอ้งูแดงตัวนี้
ครับผม
แม่เนาะอีแม่เนาะ
ครับ
อีแม่ตัวนี้โอ้ง่วงงามหนังเราดีเด้นี่
ครับหลังดีครับหูดีนิสัยดีครับ
หนังดีเลย นิสัยดีป่ะ
เรียกดียางมาผีอย่ามาอย่ามาผีมา
บ้ามันหูแดงงาม มามาลูกมา มามา
ผีมาเออ
ออกทีวีนะลูกไป
พี่ถูกมา
โอ้ยเครื่องเครื่องเราดำดีได้นี่
ครับเครื่องดำครับ
แข้งขาเราก็ได้อยู่
ดี หนังดี
สูง ร้อยสี่สิบ
ประมาณร้อยสี่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกเนาะ
เออไม่ขึ้นบวกอยู่
ร้อยสี่สิบบวกอยู่
ครับผม
อืมบ่มีแป้วมีแป้วน้อยหนึงกันนี่คือน้ำบักจับเพิ่นนั่น น้ำบักจับเพิ่นน้อยหนึง หนังเราครับ
ผมมีตำหนิจักหมองครับพ่อนะ
เนาะ
เออบ่สุดบ่จมบ่ทกบ่ถอน
บ่ทดบ่ถอนเนาะแข้งขาดีเนาะ
นมดีครับบ่ดอกบ่ยอมแข้งขาดี
แข้งขาดี
เล็บเหยียดดีครับหน้าหลัง
เรียบเหยียดดีป่ะ
ครับเหยียดดีครับ
โอ้งามเลยเรียบเรานะ
เออตัวละแสนก็บ่เหยียดดีพอดีครับเล็บ
แม่นบ่
ครับผม
เอาฝากเบอร์ให้พี่น้องทางบ้านเพื่อเพิ่นอยากได้ตอนนี้โทรมาหา
ศูนย์แปดสามครับ
ศูนย์แปดสาม
สามหกเก้า
สามหกเก้า
สี่เจ็ดหนึ่งสามครับ
สี่เจ็ดหนึ่งสาม
ครับผม
พ่อหยังได้พ่อหยัง
บุญครับพ่อบุญครับ
พ่อบุญอยู่บ้านไหนพ่อ
ว่าสิบเจ็ดเดือนครับ
เออสิบเจ็ดเดือน
เออมาท่านได้เขียวครับเขียวท่านล้นอยู่
เออ เขียวท่านล้นบ่
ก็อีกบ่เกินเดือนสองเดือนแหละครับ
เออผู้ใดอยากได้ก็ฟ้าวเด้อเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่นี่
เออร่างกายสมบูรณ์ก็เดือนสองเดือนก็คือผสม
เอาผู้ใดได้ก่อนได้ก่อนงวดจะงามมีดีครับยอมรับว่างามมีดีเนาะ
เออราคาก็
เท่าไหร่เอาเปิดแล้วไง
แบบพ่อฟังครับ หกหมื่นเก้าครับ
หกหมื่นเก้า
ครับผม
ห้องเนาะ
ครับห้องครับ
บ่รอดเลยเนาะ
ก็
รอดบ่ได้
ก็มันมาเทิร์นอยู่ครับผมแต่ว่าเทิร์นหน่อยเทิร์นหลายก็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 เดี๋ยวจะติดต่อกันเด้อมันมาเทิร์นอยู่
รอดบ่ได้เลยเออต้องเทิร์นอย่างเดียว ราคารอดบ่ได้เลยเห็นว่า
ครับผม
ง่วงงามเด้อครับเด้ออย่าอย่ารอดไปเลยแต่ว่า
หาทุกยากครับหายากเออหาเป็นเดือน
โพได้บ่โพได้บ่
เออราคาเนี่ยโตขึ้น
โพก็สิได้อยู่มั้ง มันต่อรองกันเอาเด้อรักลอยเนี่ย
เออ
โอ้แข้งขาเรางามเด้อนะ
ราคาอยู่
เนาะ
เฮ้นาไทยนาไทย ซีนอแซง YouTube
ใจดีครับเหยียดดี
งามงามตัวนี้ พี่น้องก็จากได้กับเบอร์ที่ผมให้เมื่อกี้นะครับเด้อ
เก่งทุกอย่าง
เอออ่า งัวเพิ่นเลี้ยงง่ายเนาะพอเนาะ
เลี้ยงไงครับ
เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
เก่งทุกอย่าง
อันนี้เพิ่นพยายามมาต่อรองกันอยู่ครับนี่
หาตารางครับไปเสียกับพ่อไปใส่
แม่นเนาะ
ยังเรียบยา
โอ้ ให้มันเด้อพอเด้อมื้อนี้ครับให้มันให้มัน
ขอบคุณครับ
เบิ่งเครื่องเราอยู่ล่ะ
มันเครื่องก็งามอยู่เนาะ
เบิ่งเราจับสิเบิ่งเรา
แมนแมน
เราบ่หนีเลยมาเราอยู่ซื่อๆเลยมานี่
เครื่องงามอยู่
สู้เทื่อเพิ่นจับนี่มันสิแล่นหนีได้นี่
คือว่าเจ้าของเป็นเป็นนอนเลี้ยงก็ได้เพราะหาแต่ผูกเสียกเพราะนี้ไปใส่ขันขันขันให้กินจักมือสองมือนี่
โอ้ย
จูงยางด้วยบอล
ลูกยางเลยนะเอายางมือ
ยางงามครับยาง
เอานางงามยางมาประกวดนางงามแล้วนางงาม
บ่รู้บ่
ประกวดได้เลยได้นี่ โอ้ คักคักคักตัวนี้
โอ้ครับ ให้ซื้อๆครับ
อ่าเดี๋ยวดมต้นแมวตัวนี้ นี่เด้อครับเด้อบัดที่นี่ เทิกนี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นสิขายสี่หมื่นห้าครับเทิกใหญ่เลยนี่ น่าจะประมาณร้อย ร้อยห้าสิบ เทิกใหญ่นี่ครับ เบื้องขาครับแข้งขาเราหางเราก็ ขาบคดบ่งอครับ อืมขาบคดบ่งอสี่หมื่นห้าครับราคาห้องเพิ่นนะครับ ใส่ละเจ้าของเพิ่นใส่ละ อย่างไปใส่น้อนี่เจ้าของเพิ่นเนี่ย เอา สี่หมื่นห้าครับตัวนี้ครับ ว่าพี่นี่เมื่อกี้ตัวบักสี่หมื่นห้าเอา อ่ะเบอร์เบอร์ครับพี่เบอร์ใด
แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สองแปดแปด
สองแปดแปด
สามแปดศูนย์เจ็ด
สามแปดศูนย์เจ็ดเนาะเออบักเทิกตัวนี้เนาะ ราคาห้อง เอออ่ะใครอย่างไรก็โทรมาเด้อครับเด้อเพื่อราคาห้องเพิ่นเมื่อกี้นะ นี่แหละครับเป็นอาการแน่นดีครับ แน่นอีกแล้วต้นกลางนี่ เดี๋ยวหาทางออกก่อน
หืม
อ้าว
โฆษณาบ่
เอาโคมนี่เด้อโคมนี่โคมนี่โคมแม่ลูกนี่
ควบนี่หกหมื่นครับ
ตอนแรกก็
หกหมื่น
หกหมื่นบ่
ครับ
โคมแม่ลูกนี่สีโบดนี่เนาะโบดงามๆเนี่ยเนาะหน้ารอๆเนี่ยเนาะ
ครับ
หน้างามๆไหม แม่เพื่อนนี่น่าจะเป็นงัว บาซินเด้นี่เนาะ
เมื่อลูกสองโต
บาซินใหญ่ ลูกสองตัวแล้วบ่
ลูกที่สองนี่
ตัวนี้ลูกที่สอง
ครับ
ลูกที่สองล่ะ
แมน
เอ้ย แม่เพิ่นก็คือสิ
ต่อรองกันได้หก
แม่เพิ่นนี่ลูก ลูกจักตัวละ
ลูกสองโตลูกโตที่สองนี่ยืนอยู่นี่
ตัวสองลูกลูกยืนอยู่นี่บ่ในท้องท้องว่างบ่
ครับ ทอง จักว่างบูบูซื้อมาผัดบ่ได้ถามเพิ่นว่าซื้อมา
โอ้ <laughs> บ่อยถามงัวซื้อมาเนาะ
ครับ
รับประกันแข็งขาเนาะ
รับประกัน
แข็งขา เอาฝากเบอร์บางพี่เพื่อพี่น้องอยากได้นำ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
เจ็ดเจ็ดแปด
เจ็ดเจ็ดแปด
หกแปดหกหนึ่ง
หกแปดหกหนึ่ง
ครับ
อยู่บ้านใดงัวอยู่บ้านใดพี่
หัวอยู่ทุกพอน
อุทุมพรบ้านเฮาเนี่ยเนาะครับผู้ใดได้ก็
ครับ
อ่าเบอร์ที่ผมให้เมื่อกี้ก็โทรมาหาเด้อครับเด้อพี่น้องทางบ้านเฮา เออให้มาเด้อพี่เด้อมื้อนี้ครับ
ครับ
อืม งัวต้องทายระวังนิดนึง <laughs> งูหลังงัวงัวได้เบิ่งเนี่ยมันซนดีๆเลยงูหลังเฮาเนี่ย
ครับ
ก็บ่ได้คือว่าติ
อุ้ย โอ้ตัวนี้ตุ่มร้อยแห้งมานี่
โอ้ยมันบ่นี่ดอกแถวต้นล้นพ่อเหลี่ยมดอก
ของไรมาได้ล่ะพี่
ห้องสามหมื่นสอง
แม่นี่ป่ะ
แม่นบ่ห้องสามห้าสามหกคือเขาดอก
สามหมื่นสองนี่บ่รอดให้เลยป่ะ
หลอดบ่ได้
รอดบ่ได้เนาะมึงซื้อมากันเนาะ
ขาดทุน มันซื้อมาก็สามหมื่น
<laughs> รอดบ่ได้เลยเนาะ <laughs> เอ้ยค่ะรอดบ่ได้เลยเนาะโอ้ยเพิ่นมานี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นมาซอซื้อนี่รอดให้เพิ่นนะจักหน่อยหนึง
ก็สิความให้ค่านมหลานแน่ เออ ลูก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  ลูกลูก
โอ้
หลานแห้งน้อยพอได้ค่านมหัวตัวบ่งามหนึ่ง
สามหมื่นสองเนาะ
เออ
โอ้ เอาคันโพได้ไรไปไหนเอา
โพก็สิความพันหนึ่งนี่ล่ะขายมันแม่น
พันหนึ่งเงินบ่ เออตัวนี้เพิ่นโพได้เด้อพันหนึ่งนี่โพได้อยู่พันหนึ่งน้อยมาพี่ต่อเด้อพี่เด้อผมต่อให้อะไรได้นั่น ผมต่อให้แล้วนะพี่เด้อ เออนั่งอยู่นี่เดี๋ยวเพิ่นขายเองดอก
ขายเบิดนั่นล่ะบ่เอาไว้ดอกเอามาขาย
เออ ต่ออยู่มัดมือเนาะ
อืม
เออเพิ่นโพได้อยู่พันหนึ่งได้ตัวนี้ครับ โอ้ย หมอนี่เว้ยอะไรแห่งไหนเนี่ย
มันมันอยากหวนแน่
เอาเอาเบอร์โทรศัพท์บางพี่
ศูนย์เก้าสาม
อย่าเฝ้านี้นะพี่เด้อเดี๋ยวจะต่อให้นะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สามเก้าเจ็ดสี่
สามเก้าเจ็ดสี่เออ
อ่าโทรมาโลดเดี๋ยวไปส่ง
เพิ่นพูดอยู่ครับพันหนึ่งขึ้นมาเอาสามหมื่นสอง เดี๋ยวเพิ่นบ่รอดเด้
รอดบ่ได้
รอดบ่ได้เพิ่นว่า
รอดไปทั้งเป้เลย
<laughs> โหลดไปตั้ง
เว้นไฟลำดาบ
โอเคโอเคครับผม ให้มาเด้อพี่เด้อมานี่พี่จะฟอไปเด้อต่ออีกเดี๋ยวได้อยู่ผมต่อให้เราเมื่อกี้นะ
สิต่ออยู่นี่
บ่บ่ได้เท่านี้เรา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 โพไว้เท่านี้เลยล่ะเราโพได้แค่พันเดียวแล้วว่าท่าน
เอามันพอได้มัน กระดูกกระเดี่ยวดีเจ็ดว่า
แต่ประเด็นสิไปต่อหลักร้อยหลักสิบเด้อที่นี่ พอเปิดราคาเบิ่งพอโคมนี่
แปดหมื่นสาม
แปดหมื่นสาม
เออต่อรองได้แน่จักหน่อย
บ่รอดบ่พอ
ฮะ
รอดได้บ่
โอ้ยรอดบ่ได้หรอก
รอดบ่ได้เล่นบ่ <laughs> เอาโพยไหลไปไหนโพยไหลไปไหนเขาถามกันพี่น้องทางบ้านเขาอยากหูราคาโพ
แม่น เออโพอยู่ดอกจักพันไป
โพพันหนึ่งเนาะ
เออแม่น
อ่าเด้อผมต่อให้แล้วนะครับเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านเบิ่งเอาเด้อครับ แปดหมื่นสามมันจะเหลือแปดหมื่นสองนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวหัวหน่อยกำลังได้ลูกแรก
โคมนี่
แขวกำลังแขวคูนึง
แม่นบ่ ไอ้ลูกลูกเพิ่นลูกลูกงวดตัวใดนี่
ลูกซี่ไหวเพิ่นเอาลูกซี่ไหว
ลูกซีไว้บ่ซีไว้ตัวไหน ซีไว้ตัวไหนพอ
ฮะ
ซีไว้ซื้อจะบุว่ามันซีไว้อะไรเนาะ
ซี่ไหวก็ซี่ไหวเดียวตัวมันซี่ไหวแนวใด
เออโคมนี่ โอ้ย เอาเบอร์โทรศัพท์บัง
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สองสามเจ็ด
สองสามเจ็ด
ห้าหนึ่งหนึ่งสอง
ห้าหนึ่งหนึ่งสองพอหยังครับ
พ่อไผ่
อยู่บ้านใดครับ
ตำบลหนองอึงอยู่บรรทัดสมบูรณ์เออ
น้องอึง น้องอึงนี่อยู่อยู่ อยู่อำเภออย่างนะ
ราศีสไลด์เลยเนาะ
ราศีสไลด์ครับครับ
ตำบลหนองอึง
ลูกบักซีไว้ตัวนี้
บ้านธาตุสมบูรณ์
ลูกซีไว้ครับเดี๋ยวไทยบ้างครับ
มีสวยหรือว่าแถวเรา
โอ้โหมีเหรอมีแต่เขมร
ต้นแม่หน่อย
โอ้ยบ่หูเนาะ
เนี่ยมีแต่เนี่ย
จะเยอะเหรอโอ้ยว่าคือกระสวยเอง เรามาน้องมาเอง
ผู้ใดอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อเพิ่นง่วงอยู่ตลาดอยู่ตัวนี้
ใจจะว่าเรื่องเรากินคัก
ง่วงอยู่ตลาดอยู่ ให้มันได้อพอเด้อครับมื้อนี้เออจังไดก็พี่น้องทางบ้านเพิ่นสนใจเพิ่นสิโทรมาเองดอก
ช่วยกันวัดบาปกันลูกพี่
แม่น
ครับเอามาจากโตมื้อนี้
โอ้ยเอาพี่ออกมาเลย
มาคมเดียวนี่ล่ะ
คมเดียวนี่เนาะ
จะว่าคนเรียกคนเหล่ามันยกใส่รถกันไป
แม่น
อ่าขอบคุณหลายๆพอขอบคุณหลายๆครับ
ซะ
มายังเกาะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออ
บ่ไกลก็ดอกกันนะ
ตอนนี้ก็สิต่อได้อีกจักหน่อยอยู่
เออนั่นละ
อืมต่อโลด
แปดหมื่นสามตัวนี้ครับแม่ลูกคมนี่ ลูกซีไว้เพิ่นวะอ่ะ
ที่ว่าต้นตำรับน่ะเพิ่นว่า
แมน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 อยู่ เอาคมนี่ก่อนเนาะ
แม่นี่
แม่นี่
เจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นบ่ราคาห้องเนาะ โคมนี่โคมนี่ โคมนี่มันขายเจ็ดหมื่นครับ แม่ลูกคู่นี้ โอ้ย เจ็ดหมื่นเนาะโคมนี่เนาะ โคมแม่ลูกนี่ลูกลูกเพิ่นนี่ลูก ลูกตัวแม่เจ็ดหมื่นเนาะตัวนี้ เอาต่อไป โคมนี่ โคมนี่หกหมื่นสี่ หกหมื่นสี่ โคมนี่หกหมื่นสี่ครับ งัวซื้อมาบอกแม่ โอ้ยบ่ฮู้ว่าลูกเพิ่นตัวใดเนาะซื้อตัวใดนี่ลูกเพิ่นนี่ อู้หูกันเนาะ โอ้หนังเรางามดีได้นี่หนังหนา เอา โคมต่อไปแม่ โคมต่อไปเนาะ แม่นี่แม่เพิ่นแม่เพิ่นติด ติดเล่บ่ แล้วลูกเพิ่นล่ะ
เอาไปสี่หมื่น
โอ้เชื่อเราเล่ไปตัวนี้ เบิ้งนะพี่น้องเบิ้ง โคมนี่ครับ เชิงเชื่องนี่แหละครับหาเชิงเชื่องนี่แหละ ลูกเพิ่นเป็นลูกลูกติดเล่แล้วตัวนี้เด้อครับ โอ้ยขี่งัวตัวนี้ หลายปานใดไหม
จากหกหมื่นหกไปลูก
หกหมื่นหกเนาะโคมนี่เนาะหกหมื่นหก
โอ้เลย
สามโคมเลยเนาะ เอามาสามแม่นบ่มื้อนี้
สี่ขุนคม
ตัวใด
ตัวนั้นห้าหมื่นสาม
แม่ลูกคู่นั่นบ่ คู่นบ่
นี่ลูกมันตัวเถิกนี่ตัวงามนี่
ใส่เกาะ
นี่นี่ลูกมันตัวพืชเบียดแม่แม่เขาไปหันบ่สดดอก
โอ้อีนี่นี่โคมหนึ่งครับ อยู่นี่ เพิ่นเอามาสี่โคมมื้อนี้ นั่นนะลูกเพิ่นนั่นนะอยู่นั่นนะ
ลูกมัน
ราคาเท่าไหร่เกาะห้องเท่าไหร่
ห้าหมื่นสามพัน
ห้าหมื่นสามพันห้องเนาะ
เออ
อ่า โอ้ยขี่แตกแล้วเว้ย
งวลูกแรก
งัวลูกแรกบ่ในท้องว่างอยู่เนาะ
จองว่า
โอ้นมยังเป็นบอกใหญ่เลยนะนมนมนมเราดีได้น่ะ ลูกเรากินได้ ไป ไปอยู่กับผู้เขาไปเลี้ยงนะลูกเด้อให้ให้เพิ่นหมานเด้อมื้อนี้เด้อเอาฝากเบอร์นี่
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สองสี่
สี่สองสี่
ห้าเก้าหกหนึ่ง
ห้าเก้าหกหนึ่งพ่อพ่อหยังครับ
พอเนี่ยเทียบ
ผู้ใหญ่เทียบอยู่บ้านใด
ทับสร้าง
ทับสร้างเนาะ ครับผู้ใหญ่เทียบ เอาดมดมเลยเว้ย เอาเลียเลียเอา จะยำเก่งเขาได้เว้ย <laughs> เอาให้มาเด้อลูกไปอยู่กับผู้เป็นขับเป็นคู่ในเพิ่นเลี้ยงเอา โชคโชคโชค มันเป็นอย่างหนึ่งว่า
พี่ว่าพี่ไป
ก็เป็นอย่างเพิ่งมันขนาด
ครับ
ดื้อเนาะ
ผมงัวผู้
โอ้ยอันตรายเนี่ยยังเขาใกล้ไปแบบนี้เนาะ ยาเด็ดขาดยางหลังนี่สัตว์อะไรเนาะ หรือมันพ่นบ่พ่นลูกบ่ของลูกบ่นี่
มันบ่ปากเพราะว่าเขากินเหล้า
เขาบ่ให้ลูกมันมา
ฮะ
เขาบ่ให้ลูกมันมา
บ่ได้กินเหล้า
โอ้เขาให้ลูกมันมามันเลยเครียดเนาะ
มันเลยเครียด
ขึ้นบักไงเลยนะ
มันคือขมิ้นหน่อย
ระวังระวังตัวนี้ เอา บักเถิกต่อไปนะครับได้บักไงเลยบักนี้เอา
ราคาถูกๆสี่หมื่นสามพัน
เท่าไร สี่หมื่นสามพันตัวนี้แข้งขางามๆใหญ่ๆครับงวนงวเถิกครับ เถิกใหญ่เลยครับสี่หมื่นสามพันตัวนี้ เอาฝากเบอร์เบิ้งพอ โทรศัพท์เบิ้ง
เบอร์มันลงเนาะ
อ่าผมเป็นหยังง้อง้ออยู่บ้านไหน
บ้านก่อตำบลหนองไฮ
คนกอตำบลหนองไห้เนาะ ครับผมสี่หมื่นสาม
พ่อสมาน
พ่อสมานได้อยู่บ้านอยู่บ้านกอตำบลหนองไห้
โรงเรียนเลย
หนังเรียกมันกอดุมพรเนาะ
ครับครับอยู่ครับ
โอ้ย อ่ะขอบคุณหลายพอ นี่เอา
อ้าวตัวนี้เศร้าสี่
อ่าพออย่างนี้ยังซุ่มหน่อยเด้อ อ่าตัวนี้สองหมื่นสี่พันครับเปิดราคาสองหมื่นสี่พัน
สอง
โอ้
อ้าวมึงก็ครับมันเหนียว
เหนียวเลยเว้ยเอาเหนียว
ไปเอาตัวมันเหนียวเลย
อย่าไปตรงมาเด้ออ่าตัวนี้เท่าไหร่พอ
ตัวนี้สามสอง
สามหมื่นสองบ่
ครับ
โอ้เอามาสองตัวนี่เนาะ
เอามาสองตัวนี่
เอาทั่วราคาไหมเบิ้ง
อ่าตัวนี้ตัวนี้สี่พันสองสี่
ตัวนี้ทองนะมั้งนี่ ทองบ่
จักจักทองบ่ทองนะเขาว่าทองกับสวานน้ำเขาไป อันมันบ่ทองกันจะคอยไปโจกเอาหมอหมอหมอโจกกันนั่งอยู่ในคุกคอยนี่คุกตามนี่ละ
เออเอาเอา
ผู้น้อยโจกดีดี
เอาราคาไหมเบิ้ง
อ่า
ตัวไหนก่อน
นั่นนี่เศร้าสี่เศร้าสี่
สองหมื่นสี่
สองหมื่นสี่
แม่นั่นล่ะ
ตัวนี้สามสิบสอง
สามสิบสองอ่าผู้ใหญ่มียังชมหน่อยเด้อ
ยังชุบน้อย
เอาเบอร์โทรศัพท์เบิ้ง
โทรบ่
จำได้ว่าล่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์สามหก
ศูนย์สามหก
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
หนึ่งสามเจ็ดเก้า
พ่อใหญ่บุญมี
ผู้ใหญ่บุญมีอยู่ยังชุ่ม
ยังซุ่มบายดีน้ำ
ว่าอะไรจะมาทายเราทุกนัดแหละครับแต่เป็นผมโอกาสได้มาไทย เออเอาผู้ใหญ่ให้มาเนื้อมือนี้ได้พอนะ
ครับครับโชคโชคโชคดี
ครับครับ มันเป็นอย่างไร
พี่ว่าพี่ไป
ก็เป็นอย่างเพิ่งมันนะ ดื้อเนาะ
ผมงัวผู้
โอ้ยอันตรายเนี่ยยังเขาใกล้ไปแบบนี้เนาะ ยาเด็ดขาดยางหลังนี่สัตว์อะไรเนาะ หรือมันพ่นบ่พ่นลูกบ่ของลูกบ่นี่
มันบ่ปากเพราะว่าเขากินเหล้า
เขาบ่ให้ลูกมันมา
ฮะ
เขาบ่ให้ลูกมันมา
บ่ได้กินเหล้า
โอ้เขาให้ลูกมันมามันเลยเครียดเนาะ
มันเลยเครียด
ขึ้นบักไงเลยนะ
มันคือขมิ้นหน่อย
ระวังระวังตัวนี้ รอนี่เบิ้งทักโตนี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า ไล่ทีละตัวให้ผมเนี่ยครับ ไล่ทีละตัวเบิ้ง
ไล่ไหนแล้วเนาะ
ไล่จากไหนเนาะนี่เอามาจากตัวนี่ กี่บ่
สามหมื่นกว่าบาท
ฮะ
ตัวสามหมื่นกว่าหมดเลยนี่
สามหมื่นสามหมื่นกว่ามาเลยบ่
แม่นครับ
โอ้ที่ว่าจุ้งไว้นี่สามตัวนี่เนาะ
แม่นครับ
เออสามหมื่นกว่าเนาะ โอ้ โอกาสเข้าไปข้างในนะอยู่ข้างนอกนี่ก่อน เบื้องหน้าแล้วรอนี่แหละครับ เอาฝากเบอร์เนี่ยพี่ ศูนย์ศูนย์โทรศัพท์
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สี่หกเจ็ด
สี่หกเจ็ด
สามห้าสามสองครับ
สามห้าสามสอง เออผู้ใดอะไรก็โทรเข้ามาครับ โอ้ยมีแต่แม่จอยๆเลยช่วงช่วงนี้มีแต่แม่จอยๆเลย จอยจอยแห้ง ครับ เบิ่งบรรยากาศครับบรรยากาศ บรรยากาศในการซื้อขายงัวมื้อนี้ครับ ก็คึกคืนอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเจ็ดโมงนิดๆครับ จักหน่อยแดดก็สิออกมาแล้ว คนก็สิฮ้อนแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อทุกวันศุกร์กับวัน วันจันทร์นะ รับมื้อนี้ช่องโชคดี YouTube Thailand ก็ขออนุญาตกราบลาพี่น้อง นะครับตอนนี้เวลาเจ็ดโมงครึ่งละสิขออนุญาตกราบลาพี่น้องไปทำงานก่อนนะครับ อ่าวันวันจันทร์หน้า ไปกลับมาพอกันใหม่เนาะครับเนาะ อย่าลืมนะครับเด้อเฮ็ดสัญญาซื้อขายกันถูกต้องตามกฎหมายเสียค่าธรรมเนียมให้ทางตลาดโตละหกสิบบาทครับ ป้องกันตัวเองในเรื่องของโควิดตัวน้ำครับเด้อ อย่าอย่าประมาทเด็ดขาดการจะตกครับ ขอบคุณครับที่เข้ามารับชม
บ่บ่บ่ย่างหลายหนังเพราะว่าย้านงัวหลายแฮง
มีบักต้านครับ มีบักต้านมีลอตเตอรี่พร้อม
มีงัวหลายมีงัวหลาย
ขอบคุณครับ